สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Mr. Chicken นะ คลิปนี้นะครับผมได้มีโอกาสได้จับ Yoto Hime นะ ก็เป็นตัวละครที่ค่อนข้างที่จะดีเลยล่ะ ผมมองว่านะ เพราะว่ามันเป็นตัวละครที่แบบว่า skill ของเขาเนี่ยสามารถทำ combo ในตัวได้ ไม่ว่าอาวุธเราจะแบบว่าจะได้แบบมาไม่ดีก็ตามนะครับ เดี๋ยวลองดูนะ skill หลัก skill รองเขานี่คือ damage ล้วนๆเลยนะ จะหนีค่อนข้างยากนะ ถ้าเราจะเน้นหนีเนี่ย ส่วนมากตัวเนี้ยจะเน้นบวกซะส่วนใหญ่นะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ นี่ครับ skill ของเขานี่นะครับ แล้วก็ฟัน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 
The moment for my vengeance is not yet nigh.
เสย แล้วก็ต่อ combo ได้ เลยนะครับ ส่วน ulti ของเขาเนี่ยจะค่อนข้างโกงนะ โกงไหมไม่รู้แล้วแต่คนเล่นนะครับ ก็ที่ผมเลือกมานะ ulti จะมี 3 รูปแบบ แต่รูปแบบที่ผมเลือกมาคือ ถ้าบริเวณนั้นอ่ะมีศพของคนเยอะนะ จะทำให้ ulti แรงมาก เลย
I shall purify the souls of their filth.
นี่นะครับ นี่ครับ skill ของเขาค่อนข้างผมว่าค่อนข้างดีนะ สำหรับแบบจังหวะ fight หรือแบบ เข้าแล้วก็ออกหรือแบบหนีอะไรเงี้ยผมมองว่าโอเคเลย หรือไม่ก็แบบจังหวะเก็บซากเนี่ยผมว่าแจ๋วเลยล่ะตัวนี้ เดี๋ยวยังไงลองไปติดตามรับชมคลิปดูนะครับ มาครับแมตช์แรก จริงๆแล้วผมเล่นมาก่อนหน้านี้สักพักหนึ่งแล้วนะครับ เพราะว่าเกมเนี้ยมันเป็นเกมที่จะ เราต้องเข้าใจ combo ของอาวุธแล้วก็ตัวละครด้วย ผมเลยต้อง ลองเล่นดูลองจับดูนะครับ
Sterling equipment devoid of curses or demons.
โอ้ ถือว่าดีครับโดดลงมาเจอกองทอง2กองเลย
A pleasant fluke.
แต่ของที่ได้นี่
Material riches.
โอเคครับ มีของม่วงด้วย
How fortunate.
ก็ยังดีครับ ส่วนใหญ่เวลาผมโดดลงคนเดียวนะ ผมจะไม่ค่อยระแวงอะไรนะครับ
Material riches.
แต่แค่
How fortunate.
ระวังแค่ว่าตอนจังหวะไฟเจอศัตรูตัวตัวเนี่ย มันจะชอบมีคนมา เสือก <laughs> ก็ต้องระวังนิดนึง อาจจะต้องใช้วิธี ตีเขาแล้วก็วิ่งออกก่อน ปั๊มยาปั๊มเกาะแล้วก็ค่อยกลับไปไฟท์ใหม่ ผมว่าวิธีนี้น่าจะ work สุดแล้วล่ะ จะว่าไปแถวนี้ก็เงียบนะครับเนี่ย ไม่เจอใครเลย เฮ้ย ของม่วง ยังวะ โอเค ปืนศิลา ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยได้ใช้หรอก <laughs> ตีอย่างเดียว
Material riches.
มาแล้วของชอบ
How fortunate.
ผมว่าผมโยนของทิ้งดีกว่า เอาของม่วงไว้กับตัวดีกว่า กลัวคนอื่นมาเก็บเนาะ เงียบจัด ต้องมาลองไปเคาะระฆังดู เดี๋ยวรู้ มีเรื่อง มีเปล่าวะ ลองดู ทำ quest ใช้หมัดต่อยก่อน อ้าว ไม่สำเร็จวะ หรือ3ครั้ง อ๋อ เกือบละ ผมว่าแถวนี้มันเงียบเกินไปนะ ไปที่อื่นดีกว่า เพราะว่าอยู่ตรงนี้ไปก็ ไม่น่าดี เงียบแบบนี้ขอส่องก่อน เพื่อความชัวร์ เดี๋ยวโดนตลบหลังอีก ขึ้นต้นไม้ที่สูงนั่นแหละช่วยได้ระดับหนึ่ง มันพรางตัวด้วยไงครับ ถ้าเราปีนขึ้นพวกป้อมอะไรพวกนี้นะ มันก็เจอตัวง่ายกว่า แต่ว่าขึ้นต้นไม้เนี่ยคือใบไม้มันก็พรางตัวเราได้ระดับหนึ่งแหละ มันก็ไม่ได้เนียนขนาดนั้นหรอก แต่มันก็ดีกว่ายืนแบบโง่ๆเนาะ
Make for this region instantly.
เงียบเกินไปไหม ดูดิจะได้อะไร โอ้โห
The shadow will shortly begin to spread.
ผมว่าต้องซื้อช่องกระเป๋าให้เต็มก่อนดีกว่าวะ มัน ตุนของตุนอะไรได้ ไม่แปลงของดีกว่า ผมว่าดาบนี้โอเคละ ส่วนใหญ่เวลาผมจัดกระเป๋าก็อย่างละ3นะครับ ผมว่าโอเคสุดละ ก็อย่างละ3ก็ยา3ปั๊มเกาะ3ที่ซ่อมอาวุธ3สลิง 3 หมายถึง3 ช่องนะครับ
The shadow thickens.
Material riches.
ของม่วง
How fortunate.
ต้องทิ้งของฟ้าในตัว เก็บไว้กับตัวดีสุดครับของม่วง อย่างน้อยศัตรูจะได้ไม่ต้องมาเก็บมาตีเรา ท่านผู้ชมคิดว่าผมจะได้ใช้ปืนศิลาไหม เรามาลุ้นกันดีกว่า ปกติแล้วนี่คือต่อให้ได้ ปืนทองปืนอะไรนี่ไม่ค่อยได้ใช้เลย
Converge on my marker at once.
<laughs> ตายก่อนทุกที
My blade is ready to unsheath.
อันติมาแล้ว ผมว่าตัวนี้เป็นตัวละครที่แบบเวลามีอันตินี่ผมรู้สึกอุ่นใจมากเลยนะ มันค่อนข้างดีอ่ะ มัน damage มันจัดมากเลย ไม่มีคนจริงๆเลยเหรอเนี่ย ตั้งนานละ ไม่ได้ตีนะ ลองไปตีละครั้งดูครับ ไม่มีเลย มันเงียบเหงาเกินไป ผมว่าไปอยู่ตรงนู้นดีกว่า สอดส่องน่าจะง่ายกว่า
Sterling equipment devoid of curses or demons.
กระบ องสองท่อนไม่ค่อย
A pleasant fluke.
ผมไม่ค่อยชอบนะ แต่ว่าคอมโบมันดีนะ มันที่ผมไม่ชอบเพราะว่าระยะตีมันสั้นมากเลย เงียบ เงียบจัด เงียบเกินไป ต้องหาที่ใหม่ละมั้ง ผมว่า เดี๋ยวรอวงก่อน แต่ผมว่า จะลองตีระฆังอีกสักครั้งนะ รอระฆังมารีก่อน เผื่อเจอคนแถวนี้ สภาพ เงียบเกินไป ยิงเล่นละจังหวะนี้ ความแม่นนี้ท่านได้มาแต่ใด ยิงไม่ค่อยอยากจะโดนเลย เกมนี้มันยิงค่อนข้างยากนะผมว่า เพราะว่าตัวละครนี่ เวลามัน movement ทีนึงนี่
My weapon is restored.
dodge หลบเนี้ย โอ้โห ยังไงก็ไม่โดน ยิงโคตรยาก ถ้าไม่ใช่ปืนใหญ่นะ รออีกสักครั้งดีไหม <laughs> ตายตายตาย อันนี้ผมเรียกตีละ ไม่ไหวละ <laughs> อยู่นิ่งไม่เป็นสุข มีไหม คิดว่า เปลี่ยนที่เหอะ
Converge on my marker at once. Huh?
มังกร มังกรลงมาแน่ ผมว่าเท่นะ แต่แม่งก็ฉากอะเนาะ สวยดีผมว่า
My weapon is restored.
เอ้า ผมเก็บรูนมาตั้งแต่เมื่อไหร่วะ รูนที่ว่าเวลาซ่อมอาวุธแล้วมันจะดอทอะ โอ้ อะไรวะเนี่ย ฮัลโหล ร่างกายต้องการปะทะ แต่มันแปลงร่างขอหนีก่อน รอคูลดาวน์มันหมด <laughs> โกงอยู่นะ เวลามันแปลงร่างแบบ มันรู้สึกมันจะไม่ติดสถานะแบบหยุดตีอะ ต้องหนีก่อนครับ ปีนขึ้นต้นไม้หนีนั่นแหละ มันปีนได้ป่าวะ ไปไหนแล้ววะ อ้าว สองตัว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห
Take care.
หนีไม่ทัน เดี๋ยวก่อน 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 พวกเองตีกันเองไปก่อน ไม่เอา ไม่เอา หลบ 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 หลบก่อน <laughs> โอเค โอเค น่าจะพ้นแล้วล่ะ รอก่อน รอก่อน ใจร่มร่ม ผมว่าจะคอยแบบไปแจมนะ ไม่อยากสู้ตรงๆ ถ้าสู้ตรงๆนี่โดนลุมแน่นอน นะเจอละ ดู ดู อือ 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 ต้นไม้เป็นรูเฮ้ย ผิว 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 มาหากูแล้ว มาหากูแล้ว
This broken toy can hit nothing in its current state.
โอ้
The shadow will shortly begin to spread.
คอมโบ โคตรเกรียน อุ้ย ว้าวอีกกู ยังไง ว้าวอีก ตายแน่เลยกูว่า เออ เออ มาอีกชุดเดียว ขออีกชุดเดียว
What a hungry thing the grave is.
สวย เกือบแล้วกู
Lovely, as if freshly hammered and wrought.
คิดว่ามีมาอีกไหม ผมว่าน่าจะมีนะแถวนี้
The shadow
I am restored.
ไม่แน่ใจ
thickens.
One day, perhaps, I will be mortal.
แต่ผมว่าไอ้คนที่ตายเนี่ยมันน่าจะกลับมาแน่ๆเลย เพราะว่าดอกบัวอยู่ใกล้ๆเลย ดอกบัวที่ผมว่านี่คือมันเอาไว้ชุบชีวิตนะครับ ชุบชีวิตตัวเองคือมันจะมีระยะเวลาของเกมอะ
Now, lovely weapon, instead of rust, you shall bathe in blood.
มา คนใหม่ยินดีต้อนรับ โอ้โห นี่ไง นี่ไง โดนคอมโบ
Yet,
ไอ้ชุดเดียว ฝาบ ฝาบ
what a hungry thing the grave is.
ลูด ลูด เฮ้ย มาจากไหน เดี๋ยว เดี๋ยว ให้โอกาสกูก่อน มา อุ้ย อุ้ย
I shall purify the souls of their filth.
มาเหอะโดนอติกูหน่อย เออ หลบได้ เออ ดอกนี้หลบไม่ได้ ยังไง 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 เออ อ๋อ โดนเคาน์เตอร์นะ อาวุธล่วงเลย เดี๋ยว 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 โอ้โห วาย ตอนนี้ก่อนดีกว่า แป๊บ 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 ให้หายโรคก่อน โอ้โห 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 ยังไง ยังไงดีกู อ๋อ อ๋อ มาเหอะ มา ติดไฟก็ติดไฟอะ มา
The moment for my vengeance is not yet nigh.
ต้องจบแล้วล่ะ ชุด นี้ ปึ๊บว้าวอีก เออ เออ อันนั้น อันนั้น เออ ไม่เอา ไม่เอา ตัวทองกูไม่ตี ยังไง ยังไง ว้าวหมดเลยกู ยังไง เออเอามาอีกแล้ว
What a hungry thing the grave is.
อ่ะ มา เอามองหลังด้วยมึง กูอยู่นี่ ทีเดียว ทีเดียว มีอีกไหม มาอีกไหม มาอีกไหม
Lovely,
ของก็พร้อม
as if freshly hammered and wrought.
มีอะไร เก็บตังค์ เก็บอะไรให้พร้อมกัน
Behold, my weapon is reforged anew.
ต้องเปลี่ยนรูนเน้น damage หน่อย สลิงเหรอ ไม่ เฮ้ย วง เกือบแล้วกู อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนะว่า skill มันนะค่อนข้างที่จะดีเลยล่ะ เวลาต่อสู้หรืออะไรเงี้ย มันจัดชุด combo ด้วยกันได้ ผมว่ามันโอเคนะ น่าจะเป็นตัว main ผมแล้วล่ะ แต่ว่าตัวละครอื่นในเกมเนี่ยก็มีเหลืออยู่อีกเยอะเลยนะ แต่ว่าผมยังไม่เคยจับเลย มีตัวเนี้ยที่ผมซื้อตัวแรกเลย เพราะว่าตอนที่ผม
My blade is ready to unsheath.
เล่นแรกๆอ่ะโดนตัวเนี้ยบ่อยมาก <laughs> แค้นเล่นเองแม่งเลย สุ่มดูจะได้ของดี มีดีไหมว่าเกลือ นี่ขนาดผมใส่รูนโชคดีมาประมาณ900แล้วนะ โคตรไม่อยากจะพูดเลย โอ้โอ้โอ้เดซโซน จะพ้นไหมวะ เราต้องวิ่งเข้าวง พี่ดูก่อน คือถ้าผมวิ่งฝ่าเข้าไปอ่ะ คือยังไงก็ตาย ตายแน่นอน คือพ่นก่อนได้ไหม ขอวิ่งข้ามไปก่อน เอ้ย คน ท่านผู้ชมคิดว่าเขาจะเห็นผมไหม น่าจะเห็นแล้วล่ะ หรือไม่ก็คิดแบบเดียวกับผม ไม่รู้แหละ ลงไปฟันแม่ง หวังว่าไม่มี
We will attack our enemies.
คนอื่นอีกนะ อุ้ย นั่นไง มาอีกแล้ว โอ้ย เดซโซน เดซโซน โดนนี่ร้องเลยนะ ไหนไหน เขาตีกันตรงไหน เมื่อกี้ผมเห็นล่ม เฮ้ย ไปไหน
Will soon spread.
ขอหน่อย ขอหน่อย โอ้โห เอาวะ โอ้ย อย่าพึ่ง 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 ทีละคนได้ไหม ทีละคนได้ไหม เฮ้ย ผลไม้ สอยดี
Lovely, as if freshly hammered in
ทำเกาะเลยครับ ดูเขาตีกัน หมายเถิน ไปไหนอะ มานี่ ว่าว อย่างไรก็โดนทีนึง มา เรียบร้อย โดน โดน
The shadow spreads.
ขออีกแค่ 2ชุด อุ้ย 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 โอ้โห โอ้โห ดาบใหญ่นี่ แรงมากเลย
I shall purify the souls of their filth.
อันติแม่งเลย จบไป เนี่ยความเกรียนนะ มันอยู่ตรงนี้แหละ <laughs> skill ulti ไหนเบิงแน่ มีอะไรวะ หน้าไม้พกไว้ก่อนก็ได้วะ
Now, lovely weapon,
จริงๆศิลาปืนศิลานี่ก็ยิงทีละนัด
instead of rust, you shall bathe in blood.
แต่ ว่าหน้าไม้เมื่อกี้มันยิงรัวดิ โอกาสโดนน่าจะสูงกว่า รูน โอเค รูนเดิมเนี่ยแหละดีละ ของเรา วงเริ่มมาแล้ว ถึงเวลา move on
Disregard my marker.
คนเหลือเริ่มน้อยละ 4 คน รวมผมก็เหลือประมาณ 3 คน ก็น่ากลัวอยู่นะ เพราะว่าลำพังถ้าเราสู้นี่ก็ไม่น่าไหวอะ โดนคนอื่นแจมแน่
Sterling equipment devoid of curses or demons?
รูน เอาเลยครับรูนนี้
A pleasant fluke.
เกมนี้ยังดีนะ มันเป็นภาษาไทย ยังพอแบบอะไรได้บ้าง แต่ถ้าเป็นภาษาอังกฤษนี่คืออาจจะต้องใช้เวลานิดนึง ทุกคนไม่ต้องตกใจนะ เสียงไม่ได้หายไปไหนนะ พอดีผมใส่รูนเก็บเสียงอะ เวลามันวิ่งมันเดินหรืออะไรเงี้ย มันเก็บเสียง มันก็เลยเงียบๆอย่างเงี้ยแหละ อาจจะมีบางคนสงสัยนะว่าแบบ เฮ้ย เกมนี้เสียงเท้าสำคัญด้วยเหรอ ผมมองว่าสำคัญนะ เสียงสลิงอย่างเงี้ย เราจะได้รู้ว่า เอ้ย เขามาแล้วนะ อะไรเงี้ย คุณผู้ชมคิดว่าจะมีใครปีนขึ้นมาไหม ผมว่ามันต้องมีคนคิดแบบเดียวกับผมอะ นั่นไง โอ้โห ลั่นเลยปืน เหมือนจะอย่าเพิ่งมา ยุ่งกัน
The moment for my vengeance is not yet nigh.
อย่าเพิ่งมา ยุ่ง ลงไปเลย ลงไปเลย เฮ้ย
The shadow will shortly begin to
อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง โอ้ย ไป <laughs> อยากจะ ตามอยู่หรอก
Now it may perform its function again.
แต่ท้ายเกม มันต้องระวังตัวเป็นพิเศษว่ะ ไม่ได้ ไม่ได้ หิวแหละ
I am restored. One day, perhaps, I will be mortal.
แต่วงแม่งบีบน่าเกลียดมากเลย ผมต้องหาทางไปอะ เลาะๆไป
The shadow thickens.
เหลือ 4 คน ก็3คนผมต้องหาที่แอบ หาที่แอบไหม หวังว่าไม่มีคนเห็นนะ คิดว่า เฮ้ย เสียงสลิง นาน เดซโซนหายพอดี บ้านหลังนั้น ผมว่าผมแอบบ้านหลังนั้นดีกว่า รอให้เขาตีกัน 3คน เหลือ2คนละ ต้องรอให้เขาตีกันอะ ผมถึงออกมาแจม หรือไม่ก็ เขาก็มาล่อกูเนี่ยแหละ โอ้โห <laughs> มึงคนเดิมเลย มึง เดี๋ยวก่อน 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 ได้สมใจอยากแน่มึง ยังไงดี หนีละ หนีละ ยังไงดี หลบได้เว้ย เอ้ย เกือบละ เอ้ย โอ้ย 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 กูตาย กูตาย
Die,
อย่าพึ่งนะ
filth.
อีกคนนึงอะ อย่าพึ่งนะ ขอปั๊มเลือดก่อน ปั๊มเลือดก่อน อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง เอ้ย เอาละ ไม่รู้ละ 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 ยังไง ยังไงดี เอ้ย เย็ด เค
Unacceptable body count.
ก็มาดิครับ กดไหวไม่ได้ <laughs> กูได้ที่หนึ่งเฉย เกือบแล้ว เดี๋ยวมาดูสกอร์กัน damage 17,000เดี๋ยวผมจะให้ดูบอร์ดสกอร์ปิดท้ายนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ ขอบคุณทุกคนนะครับ หวังว่าทุกคนจะ enjoy กับคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ